สวัสดีค่ะ ยายเจ้มาแล้วค่ะ คลิปนี้ยายเจ้จะให้เลขดับ 2 ตัวล่างนะคะ ก่อนที่จะดูเลขดับ 2 ตัวล่างของวันที่ 31 กรกฎาคม เราไปดูผลงานงวดที่แล้วของยายเจ้กันนะคะ งวดที่แล้ว เลขดับ 2 ตัวล่าง วันที่ 16 กรกฎาคมใช่ไหมคะ 2 ตัวล่างยายเจ้ให้ไป ทั้งหมดนะคะ ออกอะไรคะ 2 ตัวล่างออก 6 2 เป็นไงคะ 62 เลขดับที่ยายเจให้ ยังดับสนิททุกตัวนะคะ แม่นแม่นเช่นเดิมนะคะ แล้วเลขดับ 2 ตัวล่างยายเจ ติดต่อกันดับสนิทมา 37 งวดแล้วนะคะ 37 งวดติดต่อกันมาเลย เรามาดูซิว่าเลขดับของยายเจ๊ 2 ตัวล่างงวดต่อไปจะดับเป็นงวดที่ 38 หรือไม่นะคะ ค่ะ เลขดับ 2 ตัวล่างของวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ แถวแรก ยายเจให้ 2 5 6 2 9 3 0 3 3 3 แล้วก็ 7 7 ค่ะ แถวบนมีอยู่ 6 ตัวนะคะ ส่วน 2 แถวล่าง เช่นเดิมนะคะ จะเป็นตัวกลับค่ะ 15 51 45 54 18 81 37 73 58 85 ค่ะ ทั้งหมดงวดนี้ยายเจให้ 16 ตัวนะคะ แถวบนเช่นเดิมนะคะ เฉพาะตัวตรงไม่กลับนะคะ ส่วน 2 แถวล่างเลขกลับนะคะ เราจะมาดูกันว่า ผลงานงวดที่ 38 จะดับสนิทต่อเนื่องอีกไหม เรารอดูกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ